เมื่อสงกรานต์เล่นน้ำได้ ยี่สิบเอ็ด วันจะเป็นยังไงไปดู เย็นสัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสงกรานต์ปีนี้แม่งโคตรมันเลยเว้
สงกรานต์เป็นคนสนุกเลย
ย แม่งแต่เล่นกันสองคนนะปีนี้น้องชาย
เรามีสองคนเนี่ย
แม่ง เฮ้ย เอ้าว่าไงครับ
วันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอะไร
เอาสงกรานต์ครับสงกรานต์
โอ้ยพอดีน้ำหมดขอเล่นด้วยได้หรือเปล่า
ได้ครับยินดีครับยินดียินดี
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีปี
เชิญเลยเชิญเลย
สวัสดีครับ
ใหม่ครับ
เชิญเลย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีปีใหม่
เชิญเลย
ครับ
สวัสดีปีใหม่ขออนุญาตนะครับ
โอ้
พี่แป้งด้วยเหรอเนี่ย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับผมครับผมครับผม
ครับผม ไม่ใช่ครับหน้าอยู่นี่ครับ
อ๋อ ไม่ปกติปกติปกติมาเจอคนแปลกหน้าไม่อวยพรหน่อยนะฮะ
ปีใหม่ไทยใหม่ไทย เออก็ก็
ผมพวกผมไม่ได้ผ่านมาแล้วผ่านไปนะอย่ามาขอจอยด้วย
ว้ายจะช่วยคิดดูแล้วมีเบียร์หลายคน
ไอ้ไอ้แว่นนี่กวนตีนว่ะ
พูดจาไม่เข้าหูอ่ะ
ผมก็หยอกเลยครับเพื่อนก็ไปเพิ่งรู้จักกันรู้จักกัน
เออ ไม่ไม่ไม่มานี่มานี่
ไม่พูดพูดจาไม่เข้าหูเนี่ย
ครับผม
พูดจา พูดไม่พูดพูดพูดจาอย่างงี้ก็ดีนะ
แม่ไปซื้อไหนมาเนี่ยทำไมมันเหม็นๆนี่เลย
เฮ้ยแบงค์เพื่อน
ครับผม
เขาว่ารังสิตมันร้ายอ่ะเพื่อนไม่มีสาวๆสวยๆบ้างเลยอ่ะเพื่อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มาหรือเปล่า
โอ้โห นี่เป็นไงเป็นไง
พรุ่งนี้มาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลย
เป็นไง
ขอแบบ
เออ
ขอแบบว่า ตุ้มตุ้ม
เอาแบบว่า
โอ
ตุ้มตุ้ม
บึ้ม้บึ้ม
ย
ไม่ขอขอของเร็วขอนุ่งน้อยๆได้ไหม
ตุ้มตุ้มบึ้มบึ้ม เออตุ้มน้อย
ว้าย เดี๋ยวจัดให้ครับเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ครับเพื่อน
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเพื่อน
ครับเพื่อนว่าไงครับ
เนี่ยผมมาเลยว่าเพื่อนตามคำชวนเนี่ยไหนว่าสาวๆเพื่อน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนน้องชายผมบอกแล้วโอ้โห
ขอแจมแจม ขอแบบว่าไม่ถือตัวนะ
โอ้โหถึงเนื้อถึงตัวน้องผมจัดให้เอ
ไฟหน้าตุ้มๆนะไฟหน้าตุ้มๆนะ
อ น้องผมเนี่ย
มาแล้วครับพาสาวๆมาแล้ว
มึงพาตัวเฮีย
ไม่เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ผมขอ request รังสิต
เฮ้ย
อันนี้รังอะไรเนี่ย
พี่หมูพี่กอฟ
รังหนู
มีมีเอาอย่างนี้ดิ
เรื่องรังสิต
ขอขาวๆมึงดูดิ
หนูข่าวไหมครับ
ดำอะไรเนี่ยจัดเต็มแขนเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
มึงไปหาจากที่ไหนมาวะ
ก็เด็กรังสิตไง
เด็กรังสิต
บึ้มบึ้ม
ไอ้นี่
ไม่คน
บึ้มบึ้ม
คนหรือผี
บึ้มบึ้มนี่คือลายบึ้มบึ้มหรือเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ถามก่อนคนหรือผีโดนสาดทีแม่งดิ้นกันเลย
ไปก่อนดิ นัวนัวได้มึงนัวให้กูดูหน่อยดิ
เอานี่ไงนัวได้มึงนัวเลย
ได้นัวจริง
นัวได้เลยครับพี่ชาย
ดูเมียพี่แต่ค่ะ
เฮ้ย
รถรถ
ไอ้เฮียนัวกูนัวจังหวัดมึงเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปดิเฮ้ย
มึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลยคนเดียว
ไปเลย
มึงเอาไปเลยคนเดียวอ่ะ
มึงกลับไปเลยไอ้สัตว์ไป
มึงเอาไปเลยคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอผมแน่
กลับไป
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
วันนี้เข้าช่วงเย็นเลยเว้ยเบาๆกันหน่อยเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน ผมบอกก่อนเลยนะเว้ยวันนี้นะเว้ยคุยก่อนถ้าเกิดว่ามีลงมีเรื่องไม่ทิ้งกันเว้ยเพื่อน
โซนรังสิตจะกล้ามีพวกแกวะเจ้าถิ่น
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อนผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟางขนาดนั้น
ที่รักที่รักพวกนี้แหละทำหนูเมื่อวาน
ไอ้พวกนี้เหรอ
พวกนี้แหละ
ใช่
เฮ้ยเมื่อวานพวกมึงใครทำแฟนกูวะ
พี่ไอ้นี่
โอ้ยพี่เดี๋ยวผมจะไปทิ้งกูไง
ไอ้สัตว์มึงดูเขามาดิ
สรุปใครกูถามพวกมึงอีกรอบเมื่อวานใครทำแฟนกู
พี่นี่ครับ
มึงแกล้งเหรอแกล้งปะเนี่ย
พี่ มันแกล้ง
เฮ้ยจัดการ
สัตว์จะรอดอยู่แล้ว
มึงจัดการเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่อ่ะเฮ้ยพี่พี่ครับอ่ะ
มึงมึงโดนเอาไป
โอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยเฮ้ยพอก่อน
อ๋อมึงโดนเบีย
เฮ้ย ให้กูหายใจแป๊บนึง ต่อเลย
เอาไปกูบอกแล้วจะไปโดนเมียเขา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
บอกเลย
เฮ้ยเมื่อวานมีเรื่องกันเหรอ
ไม่ได้มีครับจ่า
เสพยาปะเนี่ย
ไม่ได้เสียครับจ่า
ไหนเช็คกันดิเช็คกันดิ เฮ้ยใส่เพื่อนมาด้วยเหรอเล่นสงกรานต์อ่ะ
ไม่ใช่ครับจ่าเก่งเลยครับจ่าตัวใหญ่ครับผม
โอเคไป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 ไอ้เหี้ย
ครับจ่า
เฮ้ยพันยาปะเนี่ย
ไม่ใช่ป้าผมครับจ่า
เฮ้ยนี่
เฮ้ยผมว่าพี่เขา
ติดยาปะเนี่ยติดยาปะเนี่ยโอ้โหใส่อะไรมาโคตรดังเลย
โอ้โหพี่
มึงตบกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยติดยาปะอันนี้ติดยาปะโอ้โหแขน
เฮียสับเหลือป่าวะ
เต็มแขนแล้วดูดิโอ้โหใส่อะไรมาโคตรดังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย นั่งเป็นตำรวจจริงป่าวะดูชุดแม่งดิ
แม่งสับเปลือปะวะแม่งทำงานก็เหนื่อย
แม่งมาเลยไม่ให้กูสองทีด้วย
ทำไมเป็นไรพี่เป็นไรทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เล่าได้มันเครียดเลยเปล่าเดี๋ยวมาเดินมาเครียดเลยอ่ะเครียดดิทำงานหาหาเงินให้เมียอ่ะเชื่อเพราะเดี๋ยวกระดุมไม่มี
ทำไมมันเครียดเลยป่ะครับจ่า
เออแย่จริงแหละ
น่าจะให้เมียทุกบาทเลย
ไม่สงกรานต์ก็เล่นกันหนุกๆอย่าคิดมาก
เออเขาจ่าเดิมหน่อยเขาจ่าเดิมหน่อยเดิมหน่อยเดิมหน่อย
เอาอะไรจ่าไม่เครียดไม่เครียดเดือพวกผมเดือพวกผม
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
ถือว่าเที่ยวผมสงกรานต์สงกรานต์
โทนเขาจ่าโทนเขาจ่าเฮ้ย
เออโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเครียดจริงเฮ้ยจ่าไม่เครียดจริง
จริงว่ะ
โอ้จ่าไม่เครียดเว้ย
เฮ้ยดูท่าขนาดนี้มานี่เลยจ่านี่เลยนี่
เอาเนี่ยเออเครียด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 
จ่าไปเลยไหม
จ่าไหมลงเลยจ่าลง
เฮ้ยสงกรานต์อย่างงี้ไปหาสาวดิเพื่อน
ไปดิเพื่อนไม่เจอสาวเลยเดียวอ่ะโหสงกรานต์เนี่ย
เออ เออ
อยากกระชุ่มกระชวยว่ะ
เฮ้ย
เนี่ย เล่นยาวๆ
เฮ้ยไปหาสาวเนี่ยมึงพกอะไรไปหาเขาบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เตรียมมา
ฝั่งกูอะเตรียมมาแล้วถุง ว่าไง
เฮ้ยมึงใช่ไหมเนี่ย
เอาไปกันน้ำใส่โทรศัพท์
อ๋อแล้วไปกูได้ว่าอย่างว่า
เออ
เฮ้ยแล้วมึงสองคนน่ะไปเล่นน้ำอ่ะมีปืนแล้วเหรอ
เฮ้ย
นี่ไง
มีอยู่แล้วเพื่อนปืน
เพื่อนกูพกมาไม่เคยขาด
เฮ้ย
นี่
ไอ้สัตว์
เทศกาลเนี้ยพลาดไม่ได้ลองดูไหม
เฮ้ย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 
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย อ้า
เฮ้ยไปหาสาวดีกว่าเพื่อน
ไอ้สัตว์พากูไปโรงพยาบาลก่อน เชี่ยวนี้แม่งโคตรเปื่อยเลยว่ะ
นั่นดิไอ้โบ๊ทไอ้เฟิร์สมันกลับไปแล้ว
นั่นเดี๋ยวแม่งไม่มันเร็วนี้เปื่อยใช่ไหม
สาวก็ไม่มีเลยคนก็ไม่เดินผ่านเลยตรงเนี้ย
รออะไรอ่ะจอย
แล้วบอกเราสิทธิ์มันร้ายไงไม่เห็นร้ายเลย
จอย รออะไรเด็กรังสิตทิ้งกูไปแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ยฝรั่งเว้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปยังกับป้อม
อ่า
พูดไทยได้ไหมครับ
พูดได้นิดหน่อยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูก็ชัด
เฮ้ย
ไม่
เลย
พูด
งั้น
สัตว์
ชัดว่ะ
งั้นพูดไทยเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดชัดว่ะ
พูดไทยเถอะฝรั่งพูดไทยเถอะ
เฮ้ยฝรั่งเว้ยเฮ้ยฝรั่ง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 
เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยเอากับพริกเกลือมาเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ฝรั่งอย่างนั้น
ไหนพูดพูดได้กี่ภาษาครับเนี่ยฝรั่งเงี้ย
อ่านิดนิดหน่อยหน่อยครับสี่ประมาณสี่ภาษาครับ
เฮ้ยโหเยี่ยมเก่งว่ะเฮ้ยอย่างจีน
เฮ้ยเก่งว่ะ
ชินเจียยู่อี
เฮ้ย
ปี
ญี่ปุ่นอ่ะ
ฮิปโปโปเตมัส
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องไปสวนสัตว์
ฟังแปลกๆมาดิเออได้อยู่ เกาหลีอ่ะ
ซาลาเฮโย
เฮ้ยไอ้เหี้ยของจริงเว้ย
เฮ้ยใช่ว่ะ
ภาษาไทยภาษาไทย อยู่ไหน
เฮ้ยฝรั่งนี่ตลกไว้ฝรั่งไปด้วยกันเลยครับไปด้วยกันเลย
มา
Drink, you drink, you drink,
Drink
Welcome.
you drink, you drink, drink.
drink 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 โอเค
Oh oh enjoy enjoy enjoy
enjoy enjoy
This this is whiskey Thailand.
enjoy enjoy. อ่า
วิสกี้วิสกี้วิสกี้
Same beer, same beer.
yeah
Yeah, same beer, same beer,
อ่า
ลูกไลเอาวิสกี้ลูกไล เอาวิสกี้
same beer, same beer. You taste, you taste, you taste,
คำไป คำไปคำไป
อ่า
you taste, you taste, you taste, you taste.
ครับ
คำไปคำไป
คำไป
คำไป
Cheers, cheers.
เชียร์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 
เออ cheers อ่า yeah. Oh
Enjoy enjoy เชียร์เชียร์เชียร์
enjoy.
เชี่ยแม่งน้ำโคตรเหนื่อยเลยวะ
นะเดี๋ยวแม่งเล่นน้ำสงกรานต์ก็อย่างนี้แหละ
เออ
แล้วมันก็ต้องข้าวไข่เจียวสุดที่รักของเรา
โอ้
น่านอนเพื่อนไม่มีอะไรอร่อยเท่า
ดีเพื่อน เยี่ยโคตรอร่อยเออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นน้ำมาเหนื่อยๆนะ
เดี๋ยวกูกลับบ้านเลยเพื่อน
คุณเรื่อง
Hey, my friend. I I ไง
ไอ้ที่ฝรั่งวันนั้นนี่หว่า
ไอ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 ไงไอไง
วายเพื่อนมึงเหรอ
เออเออโอเค
ที่วันนั้นเราเอา
ไอไอไอไงไงฮัลโหลไอไง
hello hello hello
You hungry?
อืม
ก็
อืมอืมอืม อืม
เหมือนมันเหมือนมันเหนื่อยมานะมันคงจะเล่นน้ำมาเยอะอะกระถามกูอะ
อืม อืม
ที่วันนั้นให้มันแดกมันไม่เห็นแดกเลย
อืม enjoy Happy New Year เร็วเร็ว
เล่นกูหมดกล่องเลย
เนี่ยฝรั่ง
เฮ้ยโย
ไอสัตว์ไอสัตว์ฝรั่งเฮีย
I enjoy.
ฝรั่งมันสนุกเฮียเนี่ยเพื่อนกูกลับหมดแล้วมึงสนุกอะไรของมึงเนี่ยมีมึงกับกูสองคนแล้วเนี่ยเล่นกันเลยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยมีมึงกับกูสองคนเนี่ยสนุกเฮียเนี่ย
แล้วเพื่อนอยู่ไปไหน
แม่งกลับหมดแล้วบอกเล่นจนไข่เปียกหมดแล้ว
โอ
โคตรเซ็งเล้ย
enjoy ดิ enjoy you enjoy enjoy.
เออก็ enjoy กับมึงเลยแหละ
มึงทำเฮียอะไร
What?
บอกมึงแล้วมึงเขาไม่เล่นกันแล้ว
Yeah.
เฮ้ยเอา
ไอ้ผมไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นจริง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 ไม่เล่นไม่เอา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 
น้องน้องขอ ขีดนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว พี่สัญญาไม่ขีดให้เลอะ
เฮ้ยผมไม่เอาผมไม่เอาจริงเฮ้ยสัตว์แว่นบอกไม่เล่นไง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดียว
อุ้ย อะไรนะแว่น
ไม่ต้องขยี้กูรู้ เยี่ยฝรั่งสัตว์
ยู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 เฮ้ยไทยแลนด์เอ้า my friend my friend my friend ไปไหน my friend ไปไหน อืม
ไอ้สัตว์ กัดไอ้เหี้ย ทำไมกูต้องมาเก็บอะไรร้อนๆที่นี่ด้วยวะเนี่ย นี่มึงไม่ไปกันเลยเนี่ยนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วใครก็เล่นกันวันนี้ไปได้แล้ว ทำงานที่นี่แม่ง เงินเดือนก็น้อย อากาศก็ร้อน ต้องให้มากูมาเก็บ โอ้ย เอากูบอกให้ไปได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว นี่มึงยังถ่ายกันเนี่ย คัดได้แล้ว
นี่แหละอีพวกเนี้ยเนี่ยแหละทำหนูเนี่ย
เหรอ
ใช่
เฮ้ยพวกมึงเมื่อวานใครทำแฟนกูวะ
เดินเข้ากล้องบังบิดเลยสัส ไปไปไป แล้วมึงกระทืบกูทำเหี้ยอะไรไปช่วยกูอะ
ไอ้เชี่ยช่วยเขา
มึงอยู่ฝั่งมันอีกเหรอเฮ้ยมึงโดนเลย
เฮ้ยไอ้สัตว์กูบอกแล้วไงอย่าไปโดน
ไอพี่เดี๋ยวก่อน เด็กเป็นโปลิโอ เอาล้อล้อ
ล้อล้อล้อ
ล้อ เฮ้ย ผู้ชายได้ไหมครับ เฮ้ย
เอาอย่างงี้ก็ชอบประเพณี
ไม่หันหน้าครับข้างๆเขากล้องรับเลยหันหลังหากล้องพี่อะไรเอาใหม่ไปเลยลงมา
โอเคโอเคโอเคส่งตึงเนี่ยจ้า
เฮ้ยเหี้ย
เย็ดเลย ไหนบอกเอาไง